พี่น้องจ๋ามาพบกับสองพี่ตุ๊กกี้พาม่วนจ้ามื้อนี้พามาทุ่งนา
เราก็ลง
มาสูบปลาหนองสาค่ะพี่น้องเบิ่งปลากำลังลอยน้ำกำลังบกจ้ะพี่น้องพูดน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาช่อนบืนแล้วพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องปลาช่อนบืนพี่น้อง พุ่นพี่น้องมึงมันบืนเลยพุ่นน่ะพี่น้อง
ไปฝั่งโน้นแล้วน่ะ มันเดินขึ้นไหนอีกบ่
ปลาช่อนค่ะทุกคนบืนแล้วพี่น้องบืนแล้วจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันเริ่มแล้วครับ น้ำแห้งเริ่มบงเบงบงเบงแล้วพี่น้อง
นี่ไงเขามองอยู่เนี่ยนะเห็นไหมน่ะมันจะหมดแล้วนะเห็นไหมน่ะ
พุ่นน่ะ
ยายพงเดี๋ยวยายพง ตุ๊ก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 
เห็นไหมมาแล้วทุกคนมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย พุ่นน่ะพี่น้องปลาดุกนั่นน่ะนั่นปลาดุกจ้า
ตุ๊กเห็นปลาดุกบ่
เห็นปลาดุกนี่พี่น้องปลาดุกนั่นนี่ค่ะนี่
ลองเข้าป่า
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไอ้วิ่งแล้วพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นะเบิ่งปลาคอมันบืนขึ้นฟังหรอกคุณน่ะ
ว้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นะเบิ่งปลาคอบืนขึ้นฟังหรอก
พุ่นน่ะพี่น้องเมืองป่า
ปลาคอบืน
พี่น้องเมืองป่าจ้าพุ่นน่ะ
น้ำหมดแล้ว
ตัดป่าแล้ว
ลงแล้วไปลงกัน
แม่เลย นี่
จะลงนะ จะลง
พูดสิลงไปหยังกับมันหนัก นะ
ก็ไปเล่น
มันจะไปย่ำปลานี่แล้ว
รอให้ปลาแล้วเป็นลงลูก
เก็บปลาแล้วจังลง
นอนเกียกแล้วล่ะบัดนั้น
บ่เอาเราอยากจับปลา
เดี๋ยว จับปลาเอาปลา
พอแล้วอันนี้ก็จับได้แล้ว
เหยียบปลามัน
แกงหัว
จับไปก่อนเอาปลาก่อน
มันไปบ่ได้ดอกกันกูได้บอกนะ
เอาสวิงเลยปลา บีสวิง
เอาสวิงเอาสวิงมานั่น
เอาสวิงมาตักเอา
ไม่ได้เล่นเลย
ขึ้นไปนั่นแหละ
ขึ้นไปเท่านั้นล่ะ
บ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้ว
กินข้าวซะก่อนใจเย็นๆมันบกแล้วล่ะ
เออกินข้าวก่อน
มาไปลงน้ำละเดี๋ยว
มันอยู่ในหันล่ะมันบนตมน่ะ
เออกินข้าวก่อน
คิดว่าจะมันบนตมรถวันนี้
บีมากินข้าวให้อิ่มก่อน
น้องบีมากินข้าวให้อิ่มเลย น้ำดับแล้ว
อยากจมเร็วไหม
เห็นปลาแล้วว่าเป็นจะอยู่จะกิน
หน้าเดี๋ยวของมันเป็นป้าอยู่จับปลาจับหมูถือ ปลาละบีก็ซ้ำนี่แหละ
โอ้ยบักขามมันแตกหนูบ่สะอาด
ได้ยินไหมเสียงโทรโข่งมาแล้ว
บักขามมันแตกบ่สะอาดปานใด
ท่านผู้ฟังได้ยินไหมคะ
ต้นมันไงมันทับเนี่ยเขาตัด บีได้สามเสียงเลย
ป้าพายทำไมต้องปิดน่ะ
เอาเงินให้เขาเท่าใดหรอกเนี่ยเอาให้ดิ
เมืองพี่น้องพุ่นน่ะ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  โตบักใหญ่พี่น้องมุนกี่ตมอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ว่าไม่เอาร้อย
ว่าในคิดเอาให้เขาเจ้าไปแล้ว
ให้ร้อยนึงแล้ว
ไม่ใจ มีไปยังปลาดุกนั่นบ่ครับ
พี่บี้ตัวหนึ่งบักย้ายอยู่พุ่นอยู่อัน
ไหลลงคน ไปลง
จับเท่าที่จับ
ปลาต้องเอาสวิงไปปลาบี
พ่อไปจับเลยปลา
พี่บี้เอาสวิงไปดิ เอาสวิงให้แก
เดี๋ยวลงไป
สวิงสวิงแม่สวิง
เอาดังเขียว
นี่เด้เราได้แล้วนี่ดังเขียวนะ
วิ่งอยู่ใส่
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วิ่งลัดป่าจับเอาไว้โตนก็ลูก
เฮียกวงไม่ให้ลงเฮียกวงมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เฮียกวงไม่ให้ลงเห็นไหมนั่นน่ะ
ว้ายป้าไฟไปก่อนไอ้กวงมาแล้ว
ถือหัว
แล้วก่อนนี้กวงมันตายห้าเลย
ถือค้อนมาด้วย
ก่อนมาแล้ว โอ้ย
แล้วใครจะจับปลาวะเนี่ย ปลาลอยน้ำติลิตติลิตอยู่นั่นแหละไม่ต้อง
พี่บีโชว์ปลาหน่อยพี่บีโชว์ปลาหน่อย
เฮ้ยปลา
ให้โมโหแล้ว
พ่อไปจับที่ปลาตรงนู้นนะ
โอ้ได้ปลาทุกคนได้ปลาแล้วค่ะ พูดนะพูดนะ
โอ้ยปูไหหลี
ไปหาป้าไผ่ปะ
เอาเครื่องถังตะไคร้เยอะแยะแหม
ไพ่โชว์ปลาหน่อยไพ่ทุกคนดูปลาช่อน
โอ้ยปลากระบอกเป็น ลงไม้เป็นห้อยแล้วบัดลงไม้เป็นห้อยแล้ว
ทุกคนทุกคน ไล่ปลาทุกคนไล่ปลาค่ะ
นี่ล่ะหาปลายากซึ่งมันน้ำมันลง
ทุกคนไล่ปลาค่ะทุกคน
มันลงห้อยตัว
พี่น้องจ๋าบังดูพี่น้องคุ้มไล่จับปลาพี่น้อง
ที่พ่อนี่กันถ้าสูบปลาแล้วบ่ลงเลย มันลงห้อยแล้วว่ามันหมุน
ดูปลาช่อนค่ะทุกคน
ปูไหแล
โอ้
ว
ปลาช่อนพี่น้องอู้
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ป้าไผ่ ทำไมป้าไผ่ลงไปได้
โอ้
ทำไมเราลงไปไม่ได้
เขาโมโหแล้ว
ป้า
หมา
เขาโมโห
ไพเป็น
สีแม่
แล้ว
ผู้ใหญ่ลูก
สวย สูวิเศษซ้ำใดโดนจึงบ่ไปลง
ทำไมพระไพลงไปได้ฟังเขายันด้วย
ฮะ จับเป็นอยู่บ่ป่า บ่เป็นย่ำขี้ตมลงนั่นสิ
เป็น
เด็กหน่อยลงจมลงจมลง
พี่น้องปลาหลายหลายพี่น้องมันมุดขี้ตุ่มจ้าพี่น้องจ้า
นี่แต่เพิ่นสิดึงลงน้ำมันแล้ว
ที่ตมมันดูด
เด็กน้อยเพิ่นบ่อยลง
ปลามุดขี้ตุ่มพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คือเล่นได้นะ
เมืองมัน
ปลาไผ่กับผู้ใหญ่
ดีดดีดแล้วพี่น้องมันเริ่มแล้วจ้ะอันนี้ปลาท่านได้เจอปลาช่อนนี่จ้ะมันมุดขี้ตุ่มอยู่
พวกเฮาก็เป็นเด็กน้อย
ปลาดุกหมูหังค่ะปลานี่สานี่คือสาปลาดุกค่ะทุกคน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ป้าป้าป้า
เห็นไหมลูก
ทั้งเท้าเหรอ
ป้าไม่เล่นได้
มื้อนี้ ตุ๊กกี้พามวนมาเที่ยวหนองบัวลำภู
เสื้อถอดกางเกงแล้วจะได้เต้นสเตย์ก็ได้เว้ย
บ้านเกิดพี่น้องจ๋า ก็เลยพากันมาจูบปลาพี่น้อง
โอ๊ย
โกงมาจัดการเด็กน้อยซุมนี่นะโกง
หัวจะ
มาจัดการนักหน้าเรื่องซุมนี่นกกูข้านโลน้ำมันแล้วเนี่ย
แหวนสองคนนี่ดิ
มันเถียงคำมาตกฟากอยู่นี่เร็ว
โอ๊ยไม่ต้องเรียนคนแหละแม่เนี่ย
อืม
มาหามาฮับแม่
มาหามาหาแมวว่าสั่น
หมากินข้าวอยู่
แม่ตะกี้เดียดแถวบ้านนี้
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่กำลังหิว
โอ้ย
คุณบีลงมาเลยคุณบีลงมาเลย
เอา
นั่นน่ะไล่ปลามาแล้วทุกคนไล่ปลามาแล้วพี่บิวตามมันมาดิ
คุณบีปล่อยก่อนปล่อยก่อน มันเป็นร่อง
เห็นไหม
อุ้ย
มันเป็นรอยเท้าเจ็บปลาจะเข้าร่อง
มันวิ่งหนีปลาช่อนทุกคน
อย่ เห็ด
ปลาเพิ่งลงไป
บ้านข่อยเอื้อนปลาคอพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
ปล่อยมันปล่อยมันไป
เออรูปน้ำห้อยละอันบี
เอาทายแต่แม่ลงคลิปแต่แม่ข่อยกำลังเนี่ย
พูดนะ อันฝ่ายนั้นนะคะไปแย่ไข่มดแดงมาค่ะทุกคน
ค่ะ
ไปแย่ไข่มดแดงมาค่ะทุกคน
บรรยากาศหายากนะคะ
นี่พี่น้องที่ได้เจอเคยเจอบ่จ้า ปลาดิวดาวดาวดาววิเนี่ยเห็นเป็นๆเลยนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ข้างอยู่พี่ละไพ่ หาถุงมาบ่ล่ะ
ตะไคร้ไปตะไคร้ตะไคร้
ทุกคนมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วทุกคนวิ่งมาแล้ว
เอาแนวอยู่หวิงซะก่อนจังสิมีหวิงตักปลา
อ้าววิ่งกับอยู่หน้าบ้านอยู่บ้าน
คนนั้นไปแย่ไข่มดแดงมาค่ะทุกคนคุณน้าไปแย่ไข่มดแดง
พูดล่ะ บักลายไปจับบ่ บ่ย่าน
พี่เขยคนนี้กำลังเก็บปลาอยู่ค่ะทุกคน
หาแนวมาใส่
ดูทุกคน
ตะไคร้ไปใส่
นี่เด็กอันไผ่
โอ้ยพี่น้องจ๋ายังแม่นหลายพี่น้องพุ่นน่ะ
ไผ่นี่แม่ดังเขียวไผ่
ไม่มันเลยแม่
โอ้ยเนาะ
ไปเอาไม่เห็น
กูเก่ามาเบิดทุกอันต้น
ผมมาจุ่มข้างหลัง
เอา ต้นปลาข้อนั่นน่ะ
ตัวนี้ไง
อันนั้นเก็บปลากันจองแง่ไข่มดแดงมาเพิ่นกันล่าวใส่ปลากันจองพี่น้องจ๋า
แม่เฮาเด้
พุ่นน่ะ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 เห็นบ่พุ่นน่ะ
บอกอีไผ่ไปลกเอาอยู่เฮียนอีแก่มาปักน้ำมันนี่กัน
พ่อไพ่ก็บอกว่า ลงไต่
น้ำเร็วกว่ายัง
แต่แม่เฮาบอกว่าบ่ให้ลง
เออกับแม่ว่าคันว่าเขาไปเอามาอยู่
ดูสมาชิกมาให้กำลังใจค่ะทุกคน
ที่ต้มเท่านี้มันติดได้แหละแม่
ดูสมาชิกมาให้กำลังใจหน้าสอนหลอนอยู่เลยจ้ะทุกคนจ๋า
มาเลยมาเลย
นี่น้อง
ฮะ
ผมป้าจะได้อยี่ดอกบานนี่
พี่น้อง
เอาขึ้นดู
ปาดไปนะอันนี้
โอ้ยแม่มัน
แม่มัน
แม่
เอาแม่มัน
ได้เอาไทยให้นะจุก
เอาแม่มัน
ไข่มดแดง
แม่โมแดงค่ะ
ไข่มดแดงพี่น้องมึงเพิ่นไปแย่ไข่มดแดงมาพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ
ผมเพิ่นอยากได้ยี่ดอกบาน
โอ้ยทุกคนปลาเยอะมากเลย
ลงแล้วผู้ใดจัดการทั้งที
ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเกิดมานี่เพิ่งเคยนะคะเนี่ย
ก็ลงได้ เขามาเอาจนว่าพ่อแห้งหรอก
ปกติสิกินแต่โตมันไม่เคยมาสูบแบบนี้จักเทื่อจ้าพี่น้อง
เขาก็คือเฮาเฮาก็คือ
แต่มันละไกลเติงเนาะ
นี่ของเฮาก็อยู่นี่เดี๋ยว
เขาอะน่ะ เขาก็คือเฮาเฮาคือเขาอะน่ะ
ไพ่เดี๋ยวกันเด้อละ
เอาหาบ่จักว่ามันไข่
โอ้ยจักปวด
มันพากันมาเถียงกูเดียวแห้งว่าสิลงเก็บป่ามันบ่ให้ลงว่าซั่น
เก็บกินแน่ บอลิงเก็บกินดิเก็บปากอะ
ว่าแกสิมาลงให้หยังด้วยนี่
เก็บปากเลย กินได้กินเลย
มึงพี่น้องจ้ามึงดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คุณน่ะ
พี่น้อง
โอ้ยเราบ่ไปล้างขี้ตมซะก่อน
กุ้งปลาซิวพี่น้อง กุ้งกับปลาซิวกุ้งฝอยค่ะ
ไอ้ เอาลงไปล้างขี้ตม
ความน้อย
พี่น้องจ้าดูไข่มดแดงค่ะแน่นะ
โอ้ย
ไข่มดแดงค่ะ ทุกคนไข่มดแดง
ให้กินปลาหมึกหน่อย
อ่ะกินปลาหมึกค่ะกินปลาหมึกก็เซาค่ะ
ค่ะทุกคนดู พี่น้องจ้ามานี้ก็
จะให้ลงจับปลาช่อน
ปลาซิว
อันนี้วิวทุ่งนาค่ะ อันนี้กินข้าวแบบทุ่งนาพี่น้องมาจูบปลาปวดแล้วแซ่บตำบักหุ่งพี่น้องจ้า
เอาคืออย่างนั้น เอาไพ่ไป จะได้ลงของเฮาเอา
พักกะสีเป็นงาพักกะสีเป็นงาค่ะ
คุณน่ะ
ที่แม่ต้องให้ลงก่อน
เพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย
เรามาจูบปลามาจูบปลาเลยมากินข้าวทุ่งนาพี่น้องใส่ใบตองด้วย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เจ้าจะเฮ็ดมานี่เด้อค่ะคอยไปอันนี้มา
ค่ะ <laughs>
เออไม่เก็บลูกไม่เก็บแล้วขอ
อ่ะขอโทษขอโทษน้องเลยลูก
หลายอันลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ย
ตุ๊กมาถ่ายนี่ตุ๊ก
ม่วนซืนหัวแซว ค่ะมึงดูพี่น้องเออป
มันมุนเนาะมันมุน ให้มันโดดหัวทะลุโขงดูดไปเนาะมันมุนเนาะ
ลาซิวแล้วก็กุ้งพี่น้องกุ้งฝอยแม่จ้า อันที่ว่า
มันขาดไหมปลา
สูบน้ำมันมาขาดก็เอาอัน
มันตัดหัวปลาซิวขาดไหมปลา
เอาด่างไปใส่อันหัวใหม่มันก็เลย
กินสดๆเลยค่ะ
ตรงที่น้ำมันผ่านไปไหมพี่น้องก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า
ถูก ทาไฟปาก
มันกินกุ้ง
มันสิลงเหยียบตุ่มมัน
กินกุ้งพี่น้องค่ะเป็นพนักงานกินกุ้งสดพี่น้องสดๆเลยค่ะทุกคน
ลงไปน้ำห้อยบ่ได้บ่ได้
โอ้ล่ะเลือกกินกุ้งพี่น้อง
ยับกินสิปะนี่
กินสดๆเลยแหละ
ลองมาดูค่ะ ธรรมชาติบ้านเฮานะคะ ทุกคน นี่ค่ะกำลังนั่งกินข้าว นั่งกินข้าว นี่น้องซาที่เมื่อกี้นี่ค่ะกำลังพูด เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนอยากให้เฮ็ดคลิปหยังติดตามคอมเมนต์มาได้ด้วยจ้า ฝากกดติดตามสับตะไคร้ช่องพี่ตุ๊กกี้พาม่วนในด้วยจ้า สวัสดีค่ะ